ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการถอดประกอบปืน Colt 1911 ซึ่งปืนที่นำมาสาธิตนี้ก็เป็น Colt Mark IV Series 70 Government นะครับ เป็น Series 70 แท้ๆนะฮะ จริงๆ เรื่องการถอดประกอบปืน 1911 เนี่ยก็มีหลายท่านทำคลิปอธิบายไว้ใน YouTube ก็เยอะนะครับ แต่ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ เรียกร้องมาอยากจะให้ผมทำคลิปอธิบายการถอดนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้แล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นการถอดประกอบในแบบฉบับของผมเองนะฮะ จริงๆ การถอดปืน Colt 1911 เนี่ยมันสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ แต่ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีการแบบนี้ตลอดเลยในการถอดประกอบนะครับ เริ่มแรกก็ต้องเคลียร์ปืนนะครับ อย่างกระบอกนี้ก็เคลียร์มาแล้วก่อนถ่ายนะฮะ ก่อนอัดคลิปนะครับ ปลดซองกระสุนนะครับ แล้วก็เคลียร์ดูว่ามีกระสุนหลงเหลืออยู่ในรังเพลิงไหมนะฮะ แล้วก็ลั่นไกทิ้งไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ จากนั้นผมก็จะเข้า safe ห้ามไกไว้นะครับ ซึ่งเราต้องง้างล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ดัน safe ขึ้นไป ซึ่ง safe ห้ามไกเนี่ยมันจะเป็นล็อกสไลด์ด้วยนะครับ ไม่ให้สไลด์มันขยับถอยหลังนะฮะ เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะต้องมีจังหวะที่เรากดด้านหน้าสไลด์นะฮะ ป้องกันสไลด์ถอยหลัง จากนั้นก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นประแจสำหรับถอดบูชนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีบูชครอบลำกล้องนะครับ เนี่ยฮะ เราต้องถอดเอาประแจกดลงไปนะครับ กดให้มันตรงล็อกของมัน แล้วก็หมุน หมุนไปทางด้านไหนอะด้านขวามั้ง หมุนไปนะครับ ต้องเอามือกดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีตัวครอบสปริงอยู่เนี่ยครับ แล้วสปริงมันจะดันให้เด้งออกมา มันจะเด้งหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอานิ้วกดไว้นะฮะ ก็เอาสปริงออกมา เอาบูชออกมานะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นผมก็จะถอดบูชครอบตัวนี้ออกนะครับ การถอดบูชเนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะ เราต้องหมุนกลับมาให้มันตรงล็อกของมันนะฮะ ต้องหมุนกลับมาทางซ้าย บางกระบอกบางยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะหมุนไปอีกทางหนึ่งนะฮะ ท่านก็ต้องหาจุดให้ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยผมจะหมุนมาทางซ้ายแล้วถึงจะดึงออกมานะครับแบบนี้ อย่างตัวเนี้ย Series 70 Government เนี่ยมันจะเป็นบูชกลีบจำปานะครับก็คือเป็นขาสี่ขาแบบนี้ มีหน้าที่ก็คือเอาไว้ล็อกลำกล้องนะครับมันจะบีบทำหน้าที่เป็นเหมือนสปริงอ่ะบีบลำกล้องอีกทีหนึ่งให้ลำกล้องมันฟิตแน่นกับตัวสไลด์ปืนแล้วมันจะทำให้ปืนยิงแม่นนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีความแข็งแรงทนทานเท่าบูชแบบดั้งเดิมที่เป็นแบบทึบนะฮะ มันอาจจะหักได้นะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดหักเนี่ยท่านก็ใส่บูชแบบเดิมก็ได้ที่เป็นบูชทึบนะฮะสามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ หลังจากถอดบูชถอดสปริง recoil ถอดตัวครอบออกมาแล้วผมก็จะถอดสลักล็อก ที่โครงปืนนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องปลดคันเซฟก่อนนะครับแล้วเราจะถึงผลักสไลด์มาด้านหลังได้ต้องให้มันตรงร่องตรงนี้นะครับจากนั้นก็ใช้นิ้วชี้นะฮะนิ้วไหนก็ได้ครับดันปุ่มตัวนี้ที่มันอยู่เฟรมปืนด้านขวาเนี่ย ดันให้สลักมันโผล่ขึ้นมาจากนั้นก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ เนี่ยวางไว้นะฮะจากนั้นก็ผลักสไลด์ไปด้านหน้าครับ เนี่ยมันก็จะหลุดออกจากกันนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงปืนนะครับสำหรับSeries 70 Government นะฮะตัว Original นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เฟรมปืนเนี่ยต้องบอกว่ามีความหนามากนะครับ ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานเลยทีเดียวนะฮะหนาจริงๆครับรุ่นนี้ วางไว้ก่อน จากนั้นผมก็จะถอดตัว guide rod นะครับซึ่ง guide rod อันเนี้ยเปลี่ยนใหม่เป็น guide rod ยาวจริงๆมันเป็น guide rod สั้นนะครับรุ่นนี้ แต่นี่ใส่ guide rod ยาวมันก็จะสวยงามแล้วก็ยืดอายุสปริง recoil ดึงออกมาด้านหลังนะครับ วางไว้ จากนั้นก็ถอดลำกล้องครับถอดลำกล้องเนี่ยจะต้องดึงออกไปทางด้านหน้านะครับเราจะต้องผลักตัวนี้ห่วงตรงเตงเนี่ยให้มันพับลงมาแบบนี้นะครับมันถึงจะออกได้ถ้าเกิดมันไม่พับลงมาเนี่ยมันจะติดนะฮะดึงออกไม่ได้นะมันจะติด เราต้องพับมันลงมาถึงจะดึงออกได้นะครับ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับที่โคนลำกล้องของปืน Colt Mark IV Series 70 Government เนี่ย ตรงเนี้ยตรงช่วงแรมเนี่ยหรือทางลาดป้อนกระสุนเนี่ยฮะมันจะปาดเว้า เป็นเหมือนรูปครึ่งวงกลมนะครับลักษณะจะเว้าอย่างนี้นะฮะมันจะช่วยในเรื่องของการป้อนกระสุนทำให้การป้อนกระสุนเนี่ยไม่ติดขัดนะครับมีความราบรื่นแล้วก็ให้ผลแน่นอนมากขึ้นนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นต้นแบบของปืนในยุคสมัยใหม่เลยนะครับที่เขาจะปาดเป็นแรมให้มันผายออกแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับมันทำให้การป้อนกระสุนเนี่ยดีขึ้นไม่ขัดไม่แจมนะฮะ Colt Series 70เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะฮะเนี่ยครับสังเกตดูนะครับ มันก็จะได้ไกปืนที่ค่อนข้าง smooth ราบเรียบนะครับ ไกดีมากๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะลั่นได้นะครับถ้าเกิดหล่นกระแทกนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ มาดูวิธีการประกอบกลับนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็จะใส่ลำกล้องเข้าไปก่อนนะครับถอดอันไหนออกมาทีหลังก็จะต้องใส่อันนั้นเข้าไปก่อน ผมก็เอาลำกล้องใส่เข้าไปนะครับ เข้าไปจนลงล็อกของมันพอดีนะฮะจากนั้นก็จะใส่ guide rod นะครับสอดตามเข้าไปให้มันลงร่องของมันพอดีนะฮะสังเกตดูนะครับที่ปลายโคน guide rod เนี่ยมันจะมีเว้าตรงนี้ให้มันไปลงกับลำกล้องนะฮะ เราต้องเอาทางนี้ลงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในเฟรมปืน ก็ใส่เข้าไปตามรางของมันเลยนะครับ สอดเข้าไปนะฮะ ให้มันตรงร่องของมันนะครับร่องตรงนี้นะฮะต้องตรงกับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วก็ขยับลำกล้องนิดนึงเพื่อให้ห่วงตรงเตงด้านในเนี่ย มาตรงกับรูพอดีเพื่อที่เราจะสอดสลักตัวนี้เข้าไปได้นะครับถ้ามันไม่ตรงมันก็จะยัดไม่เข้าเราก็ต้องขยับให้มันตรงนะครับ ก็ต้องเล็งให้ดีว่าตรงอย่างอันเนี้ยผมว่าตรงแล้วนะผมก็จะสอดเข้าไปปรากฏว่าสอดได้ก็สรุปว่าตรงดีแล้วนะครับ สอดเข้าไปปุ๊บก็กดลงไปนะฮะจังหวะกดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะครูดเป็นรอยได้เราต้องกดลงไปปึ๊กเดียวให้มันลงไปเลยอย่าใช้วิธีตวัดนะครับถ้าตวัดเนี่ย เฟรมปืนเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยนะฮะ ตัวคันล็อกตัวเนี้ยมันจะไปครูดได้นะครับต้องระมัดระวังหรือบางคนก็อาจจะเอาเทปมาแปะไว้นะครับป้องกันการขีดข่วนก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยผมก็จะผลักมาด้านหน้าแบบนี้นะครับจากนั้นก็ ขึ้นคัน safe ห้ามไกนะครับล็อกสไลด์ไว้ไม่ให้มันขยับนะครับ ทีนี้ผมก็พลิกขึ้นมานะฮะ หลังจากที่พลิกมาด้านบนแล้วนะครับผมก็จะใส่บูชลงไปก่อนนะครับ ต้องเล็งให้ดีนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นะฮะต้องหมุนให้ถูกทางมันก็จะสอดลงไปได้แบบนี้นะครับถ้ามันไม่ถูกไม่ตรงล็อกมันเนี่ยมันจะไม่ลงนะฮะเนี่ยมันจะไม่ลง เราต้องใส่ให้มันถูกล็อกแล้วก็ลงไปแบบนี้นะครับจากนั้นก็หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ จังหวะหมุนเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีมันอาจจะ มันติดนะฮะมันติดตัว guide rod เนี่ยนะครับ เราก็ต้องหาจังหวะให้มันหมุนไปให้ได้นะครับต้องออกแรงดันนิดนึงนะครับบางทีมันก็หมุนไปได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดลงล็อกมันก็จะหมุนไปได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ลงล็อกก็ต้องขยับกันนิดนึงนะครับจากนั้นผมก็ใส่ recoil spring ตามเข้าไปนะฮะจากนั้นก็ใส่บูชครอบนะครับ ดันเข้าไปนะครับจากนั้นก็หมุน ตัวบูชตัวนี้เข้ามานะครับต้องใช้ประแจช่วยกดนะฮะ กดแล้วก็หมุนให้มันลงล็อกของมันตรงกลางมันก็จะไปขบกันไว้พอดีแบบนี้นะครับ ก็ปลดคัน safe นะครับแล้วก็ลองสไลด์ นะฮะ โอเคทำงานเรียบร้อยดีลองใส่ magazine แล้วดึงสไลด์ดูว่ามันค้างไหม ปรากฏว่าค้างนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการถอดประกอบปืน colt 1911 อันนี้ก็เป็นการถอดประกอบในแบบฉบับของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ